คลิปนี้เป็นความเชื่อส่วนบุคคล โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมค่ะ สวัสดีค่ะ พากันมาดูดวงนะคะ พากันมาดูดวงเรื่องของความรักค่ะ วันนี้เราจะมาดูดวงให้กับชาวราศีเมษค่ะ ผู้ที่เกิดวันที่ 13 เมษายน ถึง 13 พฤษภาคม พยากรณ์ตั้งแต่วันที่ 1 พฤศจิกายน ถึง 30 พฤศจิกายนนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูดวงความรักให้กับชาวราศีเมษค่ะ ว่าความรักของชาวราศีเมษจะมีโอกาสได้รักใหม่หรือเปล่า หรือว่าจะมีโอกาสได้เจอคนที่ใช่ คนที่ถูกใจหรือเปล่า เดี๋ยวเราจะมาลุ้นให้กับความรักของชาวราศีเมษกันเลยค่ะ มาดูคำทำนายความรักให้กับชาวราศีเมษกันเลยค่ะ ได้ไพ่3ดาบนะคะ ช่วงนี้ความรักคนที่ใช้ชีวิตคู่สำหรับชาวราศีเมษนะคะ ช่วงนี้คุณมีโอกาสน้ำตาตกในนะคะ คุณอาจจะเจอรักสามเศร้า หรือว่าอาจจะผิดหวังในเรื่องกับความรักเกิดขึ้นนะคะ น้ำตาตกในค่ะ ช่วงนี้นะคะ ก็ตั้งรับแล้วก็มีสติ แล้วก็ค่อยๆแก้ไขปัญหาทีละเรื่องนะคะ สำหรับความรักคนที่ใช้ชีวิตคู่อยู่ด้วยกันของชาวราศีเมษค่ะ มาดูคำทำนายกันต่อเลยค่ะ ได้ไพ่เดอะจัสติสนะคะ ช่วงนี้ค่ะ ชาวราศีเมษคนที่เป็นแฟนกันนะคะ คุณ เป็นแฟนกัน มีความเป็นรักจริงค่ะ มีความเป็นความรักที่ อยู่ในกฎเกณฑ์ที่ถูกต้อง เป็นความรักที่เคารพ ในการตัดสินใจของกันและกัน แล้วก็เข้าอกเข้าใจกัน แล้วก็ช่วงนี้ก็พิถีพิถันในเรื่องของความรักนะคะ ช่วงนี้คนที่เป็นแฟนกันค่ะ ค่ะ เรามาดูคำทำนายกันต่อเลยค่ะ ได้ไพ่ Queen of Swords นะคะ ช่วงนี้สำหรับคนที่โสดๆของชาวราศีเมษนะคะ คุณก็ยังใช้ชีวิตแบบป้องกันตัวเองค่ะ ไม่อยากรักใครง่ายๆ ไม่ เป็นการป้องกันที่ไม่อยากจะให้ความรักใครง่ายๆนะคะ ช่วงนี้ก็ใช้ชีวิตโสดไปก่อนนะคะ ก็ เพราะความผิดหวังของคุณมันทำให้คุณมีโล่กำบัง คุณสามารถดูแลตัวเองได้ แล้วก็คุณไม่อยากจะไปต่อในเรื่องของความรักในช่วงนี้นะคะ คำพยากรณ์ความรักของชาวราศีเมษค่ะ ช่วงนี้นะคะ คนที่ใช้ชีวิตคู่อยู่ด้วยกันค่ะ คุณอาจจะเจอความรักที่ไม่ซื่อสัตย์นะคะ อาจจะเจอรักสามเศร้าในช่วงนี้ค่ะ อาจจะน้ำตาตกในได้นะคะ ช่วงนี้ เพราะความรักของคุณเจอความเจ็บปวดเข้าให้นะคะ คุณต้องตั้งสติแล้วก็ตั้งรับนะคะ พยายามคุมสติให้ได้ค่ะ ช่วงนี้นะคะ ใจเย็นนะคะ ส่วนคนที่เป็นแฟนกันค่ะ ช่วงนี้ความรักของคุณเป็นความรักจริงนะคะ ความรักของคุณ เป็นการที่เคารพในการตัดสินใจของกันและกัน เป็นความรักที่อยู่ด้วยกันเพราะความเข้าใจนะคะ แล้วก็พิถีพิถันในเรื่องของความรักมากในช่วงนี้คนที่เป็นแฟนกันค่ะ ส่วนคนที่โสดๆอยู่นะคะ ของชาวราศีเมษในช่วงนี้ก็ ชิลๆค่ะ ยังไม่เปิดรับที่จะรักใครนะคะ ยังไม่เปิดรับที่จะรักใครง่ายๆนะคะ ช่วงนี้คุณยังคงปิดกั้น ช่วงนี้คุณยังไม่อยากเจอกับความรักนะคะ ช่วงนี้คุณ ต้องรักษาแผลใจก่อนนะคะ ช่วงนี้นะคะ ก็ชิลๆค่ะสำหรับคนโสดของชาวราศีเมษค่ะ พากันมาดูดวงนะคะ ก็ขอให้ชาวราศีเมษทุกคนค่ะ ขอให้คุณมีสตินะคะ ขอให้คุณเข้มแข็งและเดินก้าวหน้าต่อไปในเรื่องของความรักค่ะ ขอให้คุณมีความสุขนะคะ ถ้าชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้กับช่องพากันมาดูดวงด้วยนะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนคลิปต่อไปได้ค่ะ สำหรับวันนี้ขอขอบคุณทุกคนมากๆค่ะ สวัสดีค่ะ